ทำไมต้องกำพระเวลาสวดจักรพรรดิคะ วันนี้นกจะมาตอบข้อสงสัยเพื่อนๆนะคะ ว่าทำไมเวลาที่เราสวดจักรพรรดิเนี่ยคาถาจักรพรรดิของวัดถ้ำเมืองนะ หลวงปู่ดูหลวงตาม้าเนี่ยทำไมถึงต้องกำพระไว้ในมือตอนสวดมนต์นะก็คือว่าหลวงตาม้าสอนไว้ว่าพระเนี่ยในองค์พระในพระผงจักรพรรดิและในลูกแก้วจักรพรรดิเนี่ยมีพลังงานของพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นหลวงปู่ดู ซึ่งหลวงปู่ดูเนี่ยบารมีท่านเต็มแล้ว แล้วก็จะมีรูปลักษณ์ของ จักรพรรดิ ซึ่งจักรพรรดิเนี่ยมีครบทุกอย่าง ทรัพย์สิน เงินทอง ยศ ตำแหน่ง บริวาร โชคลาภ มีหมดทุกอย่าง ฉะนั้นถ้าเกิดเวลาเราสวดจักรพรรดิแล้วเรากำพระไว้ในมือเนี่ย เราจะดึงพลังงานดีๆหลาย ๆ อย่างเนี่ยเข้ามาสู่ตัวเรา น้อมเรามา น้อมนำเข้ามาในตัวเราเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเขาเรียกว่าเป็นเทคนิค เป็นวิธีการอย่างหนึ่งในการดึงบุญบารมีและพลังงานดีๆต่าง ๆ เนี่ยเข้ามาตัวเรามาสู่ตัวเราได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นระหว่างคนที่สวดมนต์สวดจักรพรรดิธรรมดา แล้วไม่ได้กำพระกับคนที่กำพระแล้วสวดมนต์ก็เปรียบเสมือนว่าคนกำพระสวดมนต์เนี่ยขึ้นทางด่วนเลยนะ ดังนั้นนักเรียนขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ชวนสวดจักรพรรดิทุกวันวันละ9จบวันละนิดวันละหน่อยก็ดี ถ้าเกิดใครที่ไม่มีเวลา3จบก็ถือว่ายังดีนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีลูกแก้วจักรพรรดิหรือผ้าผงจักรพรรดิก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราค้นใน อินเทอร์เน็ตเนี่ยดูรูปหลวงปู่ดู แล้วเราก็ปริ้นมาแล้วก็มาวางไว้ข้างหน้าเอารูปหลวงปู่ดูเนี่ยวางไว้ข้างหน้าเรา แล้วเราก็มองภาพท่านเราก็สวดจักรพรรดิไป อันนี้ก็เป็นการเรียกว่าเป็นสังฆานุสติ ระลึกถึงภาพพระสงฆ์เอาไว้ในใจ คิดว่าเราไหว้สวดมนต์ กับหลวงปู่ดูอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดมีพระผงจักรพรรดิหรือลูกแก้วจักรพรรดิเนี่ย ก็จะทำให้รวมพลังงานและรวมบุญของเราไปกับบุญของหลวงปู่ดูเนี่ย จะแผ่ไปได้กว้างไกล แล้วก็ช่วยโลกวิญญาณ แล้วก็ช่วยเหลือผู้คุมต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้น แล้วก็เร็วขึ้น มันเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นแบบ easy pass อะบัตร easy pass ทางด่วนทางด่วน <laughs> ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจพระผงจักรพรรดิหรือลูกแก้วจักรพรรดินะคะ ก็ลองติดต่อที่เพจวัดถ้ำเมืองนะ ได้เลย ก็ inbox เข้าไปก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็น อาจจะเป็นแม่ชี หรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยตอบเพจเขาก็จะมาตอบเพจให้ หรือในตอของเรานี้ก็มีลูกศิษย์ของหลวงตาม้า หลวงปู่ดู หลายคนนะคะที่มีตะกร้าช็อป อาจจะชื่อว่ามีหลายช่องลองค้นดูอาจจะ search หาคำว่าหลวงตาม้า หรือว่า กำพระสวดมนต์หรือจะเป็นลูกประคำหลวงตาม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลายท่านที่มีตะกร้า แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ทำบุญกับที่หลวงตาม้าที่วัดถ้ำเมืองนะด้วยนะคะ ถ้าเกิดคนไหน สนใจก็ลอง search หาดูเนาะนกก็แนะนำเพื่อนๆที่สนใจได้ในระดับหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้ก็ขออนุญาต bye bye เพื่อนๆไปก่อน สำหรับเรื่องการสวดจักรพรรดิของนกตอนนี้นกก็สวดทุกวันนะวันละ9จบ9จบทุกวันเลย ส่วนคำอธิษฐานต่างๆจะมีอยู่ในหนังสือของวัดถ้ำเมืองนะนกจะค่อยๆทยอยทำ ลงใน แพลตฟอร์มที่เป็นของบ้านแดงเพราะว่ามันจะมีใส่ซับไตเติลได้ข้างล่างใส่ข้อความได้แบบยาวๆแล้วมันก็ลงยาวๆได้เป็นครึ่งชั่วโมงต่อคลิปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลงได้เยอะกว่านี้ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนชอบหรืออยากติดตามก็คือกดติดตามนกกดหัวใจกดคอมเมนต์ให้นกด้วยนะคะวันนี้นกไปก่อนละบ๊ายบาย